เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup 13:08 น.ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทรารุดตรวจเหตุรถไฟชนรถบัสขณะเจ้าหน้าที่เร่งกู้ซากหลังลำเลียงผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิตออกจากจุดเกิดเหตุ 13:21 น.ธนวรรธน์มองชุมนุมวันที่ 14 ตุลาคมไร้สัญญาณความรุนแรงเจ้าหน้าที่เลี่ยงปะทะจับตาการปักหลัก 13:45 น.ผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยรุดตรวจเหตุรถไฟชนรถบัสคณะกฐินดับ 20 เจ็บกว่า 30 ชี้เป็นทางไม่ได้ขึ้นทะเบียนจึงไม่มีไม้กั้น ล่าสุด 13:52 น.พนักงานสอบสวนไม่ให้ประกันตัวนายกเทศมนตรีท่างิ้วนครศรีธรรมราชผู้ต้องหาฆ่าตำรวจป่าไม้คุมตัวเข้าห้องควบคุมขณะทนายจ่อขอประกันในชั้นศาล เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup